สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับในรายการพระคำนำชีวิตนะครับ เช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราในพระธรรมเอเสเคียลบทที่ สามสิบสี่ ข้อ สิบเอ็ดถึงสิบหก เอเสเคียลบทที่ สามสิบสี่ ข้อ สิบเอ็ดถึงสิบหก นะครับก็พูดถึง การเป็นผู้เลี้ยงแกะนะครับในข้อหนึ่งข้อสิบเอ็ดเนี่ยเราพูดพระคัมภีร์พูดถึงการเป็นผู้เลี้ยงแกะที่จอมปลอม นะครับการเป็นผู้เลี้ยงแกะที่จอมปลอมก็หมายถึงการเป็นผู้เลี้ยงแต่ชื่อ นะครับไม่ได้สนใจลูกแกะอย่างดีนะครับ ลูกแกะจะหลงทางยังไงก็ ช่างลูกแกะมัน <laughs> ลูกแกะจะบาดเจ็บก็เรื่องของลูกแกะเดี๋ยวลูกแกะก็รักษาตัวเองได้นะครับหรือ ลูกแกะจะเดินไปทางไหนก็ไม่สนใจเพราะว่า สายตาตัวเองก็ไม่ได้จ้องมองที่ลูกแกะไม่ได้เฝ้าดูเลี้ยงเอ่อไม่ได้เฝ้าลูกแกะเป็นอย่างดี นะครับนั่นคือนั่นคือภาพที่ถูกบันทึกไว้ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบแต่ว่าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบเอ่อสิบเอ็ดเป็นต้นไปที่เราอ่านเมื่อสักครู่เนี่ยเราก็จะเห็นภาพที่ตรงกันข้าม นะครับ สิ่งที่เป็นภาพสะท้อนนั่นคือพระองค์พระคัมภีร์บันทึกว่าพระเจ้า เปรียบเสมือนผู้ผู้เลี้ยงแกะที่ดี นะพระเจ้าเปรียบเสมือนผู้เลี้ยงแกะที่ดีนะครับในพระคัมภีร์เนี่ยเราเห็นอย่างน้อยห้าอย่างนะครับที่สะท้อนถึงการเป็นผู้เลี้ยงแกะหนึ่งก็คือจะเลี้ยงเลี้ยงดู นะครับเลี้ยงดูนะครับคอยให้อาหารคอยดูแลสองก็คือทำให้เขานอนลงทำให้แกะนอนลง นะครับการการนอนลงเนี่ยก็ต้องหาที่ทุ่งหญ้าที่สงบ ใช่ไหมการเอาใจใส่ นะแล้วก็ให้แกะได้นอนลงได้พักผ่อนอันที่สามก็คือเสาะหา นะเสาะหาถ้ามีแกะหลงหายนะถ้ามีแกะ หายไปสักหนึ่งตัวเนี่ยผู้เลี้ยงก็จะต้องหาเพื่อให้นำลูกแกะเนี่ยกลับมาที่คอกเหมือนเดิม อันที่สี่ก็คือพันผ้าเมื่อแกะได้รับอุบัติเหตุหรือได้รับบาดเจ็บ นะถ้ามีกระดูกหักผู้เลี้ยงก็ต้องพันพันพันขาหรือพัน อะไรอย่างที่ที่เกิดอาการบาดเจ็บเป็นอย่างดีและสุดท้ายผู้เลี้ยงก็จะเสริมกำลัง แกะให้มีกำลังมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้สิ่งเหล่านี้ก็สะท้อนถึงการเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี นะครับซึ่งการเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีในความเป็นแกะจริงๆก็สะท้อนถึง การเป็นผู้เลี้ยงที่พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงชีวิตของเราในฐานะที่เราเป็นแกะ นะครับในห้าข้อที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำกับชีวิตของเรา เสมือนหนึ่งว่าเราเป็นแกะ ใช่ไหมครับพระเจ้าเลี้ยงดูเราไม่เคยขัดสนพระเจ้าทำให้เรานอนลงอย่างสงบ นะพระเจ้าหาเราเมื่อเราหลงไปจากทางของพระเจ้า นะพระเจ้าตีสอนเรานะเมื่อเราหลงจากทางไปเนี่ยพระเจ้าจะมีวิธีที่จะนำพาเรากลับมาหาพระเจ้าพระเจ้าจะพันผ้าที่กระดูกกระดูกที่หัก นะเมื่อเราได้รับบาดเจ็บเราจะได้รับการปลอบประโลมใจจากพระเจ้าเราได้รับการเสริมกำลังจากพระเจ้าในประการสุดท้ายนะสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำกับชีวิตของเรา นะโอเคในบางบริบทเราอาจจะ หลายครั้งเราก็ชอบนะชอบเปรียบเทียบกับความเป็นมนุษย์ นะครับเราก็ต้องยอมรับความอ่อนแอความมีข้อจำกัดของของมนุษย์นะครับซึ่งหลายครั้งเนี่ยมนุษย์เองในแต่ละคนก็ไม่สามารถที่จะเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีได้ นะแต่พระเจ้า นะแต่พระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีเพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีสิ่งที่ส่งผลกับชีวิตเราว่าเราจะไม่กลัวใช่ไหมครับ เราไม่ค่อยเห็นภาพ แกะกลัวเท่าไหร่นะ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าแกะมีผู้เลี้ยงที่ดีนะถ้าแกะมีผู้เลี้ยงที่ดีเนี่ยเราก็ไม่ค่อยเห็นภาพความหวาดกลัวของแกะ นะถ้าเรา น้อยครั้งมากนะที่พระคัมภีร์บันทึกเรื่องของความหวาดกลัวของแกะ เพราะอะไรครับเพราะว่า พระคัมภีร์ก็จะบันทึกสิ่งที่ความเป็นพระเจ้าก็จะจะมีมุมมองในการเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี เมื่อ มีผู้เลี้ยงแกะที่ดี แกะก็จะไม่หวาดกลัวนะแกะก็จะไม่ต้องเผชิญไม่ต้องอะไรกับอันตรายใดๆทั้งสิ้นเพราะว่า มีผู้เลี้ยงแกะที่ดี นะภาพหนึ่งที่เราเห็นก็คือภาพของดาวิดใช่ไหมครับดาวิดก็เป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีสามารถที่จะฆ่าสิงห์ฆ่าเสือ หรือฆ่าหมีเนี่ยเมื่อสัตว์เหล่านั้นเนี่ยมาทำอันตรายกับแกะ นั่นก็คือภาพภาพหนึ่งที่เราเห็นเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็จะเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีสำหรับชีวิตของเราเราจะไม่กลัวเราจะไม่สีหวาดกลัวใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีเลิศ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอวยพรครับ